ดิฉันนางสาววิลาวัลย์ โป้บุญส่ง ต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน
และรัฐบุรุษ ซึ่งเป็นคนสงขลาทั้งหลายจะได้ มีทักษะไปแล้วหลายคณะหลายชุด ยังเหลือทีมเยาวชน คนรุ่นใหม่ ก็คือนักเรียนนักศึกษาเป็นสำคัญ พวกเธอทั้งหลายจะได้มีทักษะ
สี่สามสองหนึ่งเป็นการปล่อยตัวนักวิ่ง one run นะคะระยะทางสี่กิโลเมตร ขอให้ทุกท่านโชคดีในการ
สามสองหนึ่งอ่าอ่า The seventeen สงขลามาราธอนอ่าอ่าคนที่สองกำลังเข้าสู่เส้นชัย Congratulations คนที่สามเข้าสู่เส้นชัยแล้วอ่าเสียงปรบมือดังๆ ให้เกียรติกับนักวิ่งค่ะ
มาราธอนชายประเภททั่วไปนะคะ The first place. Number three, the third place, Kenneth, Kenneth King. The fourth place not come now. The quiet place, Halawi. The quiet place, quiet place.